4 ไอเทมที่จะทำให้การใช้ชีวิตในห้องนอนของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มาดูกันเลย อันแรกจะเป็น Nature 7 Pro ที่เราสามารถตั้งค่าชุดคำสั่งต่างๆ ได้มากมาย และเราสามารถจัดชุดคำสั่งที่ใช้งานบ่อยมาไว้ข้างหน้าได้ และมีฟังก์ชันการควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นไฟหรือว่าผ้าม่าน อันที่ 2 จะเป็นสปอตที่สามารถใช้แทนรีโมททีวีหรือว่าแอร์ เปลี่ยนสีสันได้ตามใจคุณ แล้วก็สามารถใส่ของได้ด้วย อันที่ 3 Google Nest Mini ลำโพงอัจฉริยะพร้อมไมค์ในตัว ทำให้คุณสามารถใช้คำสั่งเสียง สั่งเพื่อให้อุปกรณ์อื่น ๆทำงานได้ อันที่ 4 จะเป็น Motion Sensor Pro เมื่อคุณวางเท้าลงจากเตียงปุ๊บ เดินผ่านเซ็นเซอร์ ไฟข้างเตียงของคุณก็จะเปิดทันที แสงสว่างจะนำทางคุณไปยังที่อื่น ๆ เพียงเท่านี้ก็ทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้น